สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาบอกเล่า เก้าสิบ กันนะคะ ในเรื่องของรายการจดทะเบียนหน้าเล่มนะคะสำหรับน้องๆตัวแทนใหม่นะคะ เอ่อเราจะต้องรู้ว่าในรายการจดทะเบียนหน้าเล่มนั้นนะคะ มันมีรายละเอียดอะไรบ้าง และแต่ละช่องแต่ละข้อนั้นมันจะมีความหมายมาก ในการที่เราจะเอาไปขอราคาหรือเช็คเบี้ยนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราต้องรู้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามามาอ่านหน้าเล่มกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ รายการจดทะเบียนหน้าเล่มนะคะ หรือว่าคู่มือรถนะคะที่ทุกคนเมื่อเราซื้อรถแล้ว เมื่อเราจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้ว เอ่อเราจะมีสมุดหน้าเล่มเป็นของตัวเราเองนะคะ แต่ถ้ารถยังผ่อนอยู่ก็จะมีตัวสำเนานะคะ ที่เราถ่ายเก็บไว้เอาไว้เวลาเราไปต่อภาษีนะคะ ทีนี้อันดับแรกเลยนะคะ เราจะบ่งบอกถึงวันที่เราจดทะเบียนจดทะเบียนนะคะ มันจะบอกว่าวันที่เท่าไหร่นะคะ เราจะได้รู้ว่ารถรถเนี้ย เราซื้อซื้อตอนไหนนะคะเช่นเราจดทะเบียนวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ และหลังจากนั้นก็จะมีเลขทะเบียนนะคะ เลขทะเบียนเช่นกขสามสามศูนย์สี่อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็สังกัดจังหวัด ต่างจังหวัดหรือกรุงเทพเราเขาจะระบุให้เราเลยนะคะว่า ขึ้นตรงกับจังหวัดอะไรนะคะ แล้วก็ประเภทของรถยนต์นั้นเป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลนะคะ ไม่เกินเจ็ดที่นั่งนะคะ หรือว่าเป็นลักษณะเป็นเก๋งสองตอน หรือเป็นรถกระบะ หรือรถกระบะเพื่อใช้ในการพาณิชย์ก็จะระบุ ให้เราเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะระบุยี่ห้อว่ารถยี่ห้อนี้ยี่ห้ออะไร เช่นอาจจะเป็นนิสสัน อีซูซุนะคะ อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็เป็นแบบไหนที่เราซื้อนะคะ และที่สำคัญอีกข้อหนึ่งมันจะระบุเลยว่ารุ่น ปีคศอะไรนะคะ รถนะคะเราจะจดทะเบียนเป็นคศนะคะ ไม่ไม่จดเป็นพศเวลาเราเรียกรุ่นปีอะค่ะ เราจะระบุว่าคศอ่าเช่นเมื่อกี้ถ้าเราจดทะเบียน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะ ก็จะเป็นคศ สองพันสิบสี่ นะคะ ต่อไปยี่ห้อรถแล้วมันยังมีมันยังมียี่ห้อของ เครื่องยนต์นะคะ ที่ระบุลงไปในในรายการจดทะเบียนนะคะ แล้วก็เขาจะระบุว่าเลขตัวถังรถอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เลขตัวถังรถเนี่ยนะคะสำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่าเลขตัวถังนั้นทั้งหมดจะมี สิบเจ็ด หลักด้วยกัน ซึ่งแต่ละหลักนั้นนะคะ มีความหมาย ทั้ง สิบเจ็ด หลักเลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวพี่ดาจะบอกว่าเลขตัวถังเอ่อเลขตัวถังนั้นนะคะ สิบเจ็ด หลักมันหมายความว่าอะไรบ้างนะคะ ทีนี้ต่อไปที่อยู่ในรายการจดทะเบียนหน้าเล่มนะคะก็จะจะระบุว่ารถนี้จำนวนกี่สูบกี่ซีซีอ่าจำนวนซีซีเราก็ต้องรู้ด้วยว่าจำนวนซีซีหนึ่งหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดซีซีอันนี้เราก็จัดอยู่ในประเภทเก๋งอีโคคาร์นะคะซึ่งเดี๋ยวพี่ดาก็จะอธิบายขั้นต่อไปนะคะที่เราจะดูกันสำหรับตัวแทนน้องใหม่นะคะแล้วก็น้ำหนักของรถนะคะแล้วแล้วทีนี้หลังจากมีทะเบียนรายการจดทะเบียนหน้าเล่มแล้วก็จะมีรายการเจ้าของรถนะคะซึ่งมันจะมีลำดับที่หนึ่งที่สองถ้าเราซื้อเป็นคนแรก เขาจะขึ้นลำดับที่หนึ่งไว้เลยนะคะวันที่เราครอบครองรถนั้นวันที่เท่าไหร่นะคะ วันที่เท่าไหร่ที่เราครอบครองเขาระบุไปหมดเลยแล้วก็ผู้ถือกรรมสิทธิ์ก็คือตัวเราถ้าเราถ้าสมมติว่าเราซื้อนะคะแล้วก็จดทะเบียนเป็นลำดับที่หนึ่งเลยแต่ถ้าเราซื้อรถจากคนอื่นมาอีกทีเป็นซื้อรถมือสองเนี้ยเราก็จะเป็นผู้ครอบครองครอบครองในลำดับที่สองค่ะนะคะและวันที่ครอบครองวันที่เท่าไหร่นะคะตรงนี้แล้วก็จะมีวันเลขบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดของผู้ เจ้าของรถนะคะหรือว่าผู้ถือกรรมสิทธิ์นะคะที่อยู่ระบุเรียบร้อยหมดเลยแต่ถ้าเกิดว่ารถรถเราซื้อใหม่แล้วเราผ่อนนะคะตรงนี้ผู้ถือกรรมสิทธิ์ก็ยังเป็นของบริษัทที่เราซื้อหรือที่เราผ่อนอยู่เช่นอาจจะเป็นของธนชาตอยู่แต่ว่าตัวผู้ครอบครองคือเรานะคะแต่กรรมสิทธิ์ก็ยังอยู่เพราะว่าเรายังผ่อนไม่หมดนะคะนี้คือรายการจดทะเบียนหน้าเล่มที่ ทุกคนนะคะตัวแทนน้องใหม่จะต้องทราบรายละเอียดแล้วก็เพื่อที่เราจะนำไปเช็คเบี้ยนะคะโดยเฉพาะวันที่เราจดทะเบียนปีรถเลขตัวถังรถนะคะโอเคทีนี้เรามาดูว่าเมื่อกี้เลขสิบสามตัวเอ้ยไม่ใช่เลขเลขตัวถังรถนะคะสิบเจ็ดหลักนั้นนะคะก็เปรียบเสมือนบัตรประชาชนของรถนั่นเองนะคะเหมือนเหมือนของคนนะคะเรามีบัตรประชาชนเป็นบัตรประจำตัวเราจะมีหมายเลขบัตรประจำประจำตัวสิบสามหลักถูกไหมคะแต่รถนั้นมีสิบเจ็ดหลักนะคะ เลขตัวถังหรือเราเรียกว่าวินนะคะเป็นภาษาอังกฤษว่าวินนะคะทีนี้เลขตัวถังรถนั้นนะคะ แต่ละคันจะไม่เหมือนกันนะคะตัวเลขจะ เขาจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็มีตัวเลขมีภาษาอังกฤษด้วยตัวเลขด้วยปนกันอยู่ในสิบเจ็ดหลักนะคะเรามาดูกันหลักที่หนึ่งนะคะหลักที่หนึ่ง หลักที่หนึ่งจะบอกถึงสถานที่ผลิตรถนะคะอ่าเช่นถ้าขึ้นต้นด้วย A ถึงตัว S S ฮ่องกงนะคะ ก็จะผลิตในทวีปแอฟริกานะคะอ่าแต่ถ้าเป็นขึ้นต้นด้วย J ถึง R J ถึง R ก็ผลิตในทวีปเอเชียนะคะแต่ถ้าเป็นตัว S S สิงคโปร์ถึง Z ก็จะเป็นรถที่ผลิตในยุโรปนะคะ อ่าเนี่ยเราสังเกตว่ายกตัวอย่างที่พี่ดาดูอยู่เนี้ย M N ขึ้นต้นด้วยตัว M นะตัว M ก็จะอยู่ใน ผลิตในทวีปเอเชียนะคะรถอันนี้ก็คืออยู่ในตัว J ถึง R นะคะตรงนี้ก็จะรู้ว่าอ๋อรถนิสสันรุ่นนี้ผลิตในทวีปเอเชียอะไรประมาณนี้นะอันนี้คือหลักที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะหลักที่สองกับสาม หลักที่สองกับสามก็จะบ่งบอกว่ารถคันนี้ บอกถึงว่าบริษัทอะไรที่ผลิตอ่านะคะ หลักที่สองกับสามบ่งบอกถึงบริษัทที่ผลิตรถนะว่าบริษัทอะไรนะคะ ต่อไปหลักที่สี่ถึงแปด สี่ถึงแปดนะคะจะเป็นห้าหลักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะบ่งบอกถึงอะไรถึงตัวรถอ่าแล้วก็รุ่นนะคะ รุ่นของ ผู้ผู้ผลิตนะคะเรียกว่าแต่ละยี่ห้อนะคะอ่าเช่นรูปแบบตัวถังรุ่นนี้จะเป็นแบบนี้นะอ่าหรือว่าระบบเกียร์จะเป็นแบบนี้นะอันนี้คือเลขเลขที่สี่ถึงแปดนะคะ คือห้าหลักจะจะบ่งบอกถึงตัวถังอ่าตัวรถ แล้วก็ยี่ห้อนะคะรูปแบบของตัวถังแล้วก็ระบบเกียร์นะคะตรงนี้เขาจะบอกบอกไว้ในหลักที่สี่ถึงหลักที่แปดนะคะ ต่อไปหลักที่เก้าค่ะหลักที่เก้านั้น เราบอกว่ายืนยันก็บอกว่าเป็นหลักที่เก้าคือยืนยันว่าตัวถังรถรุ่นนี้เป็นของแท้นะคะระบุไว้ชัดเลยเนาะต่อไปหลักที่สิบนะคะหลักที่สิบก็คือเป็นปีที่ ตัวถังรถรุ่นนี้ถูกผลิตขึ้นมาค่ะก็คือตัวถังรถรุ่นรุ่นนี้ผลิตในหลักที่สิบเราจะรู้ว่าอ๋อรุ่นนี้ผลิตตัวถังนี้นะอ่านะคะเป็นปีที่ ผลิตตัวถังรถ นะคะในในในหลักที่สิบนะ ต่อไปหลักที่สิบเอ็ดค่ะหลักที่สิบเอ็ดก็จะระบุว่าตัวถังรถรุ่นนี้ ผลิตจากโรงงานในประเทศอะไรนะคะโรงงานที่ไหนอะไรแบบนี้นะคะในหลักที่สิบเอ็ดนะคะในหลักที่สิบเอ็ดจะบ่งบอกว่ารถนี้ตัวถังรถรุ่นนี้ผลิตที่โรงงานไหนนะคะ ต่อไปหลักที่สิบสองถึงสิบเจ็ด สิบสองถึงสิบเจ็ดนะคะก็เป็นการเขาเรียกรันรันสายผลิตนะคะรันสายผลิตนะคะ ที่ทำให้รถนั้นแต่ละคันนั้นจะมีเลขตัวถังไม่เท่ากันค่ะก็คือรันตัวเลขไปเรื่อยๆอันไหนผลิตก่อนก็จะได้ตัวเลข หลักนี้ผลิตหลังก็จะได้ตัวเลขหลักนี้คือรันวินวินนะคะวินวินคือเลขตัวถังจะรันไปเรื่อยๆตามที่ บริษัทเขาผลิตนะคะนี้คือความหมายของ เลขตัวถังรถซึ่งมีสิบเจ็ดหลักนะคะ ทีนี้อีกข้อหนึ่งนะคะเมื่อกี้ที่ว่าในรายการจดทะเบียนของเรานั้นเขาจะระบุถึง ซีซีนะคะ จำนวน ซีซี ของรถอ่าว่ากี่ ซีซี นะคะ ซึ่งเราก็มาแบ่งออกเป็น ประเภทของรถได้เช่นกันนะคะ ก็คือขนาดเขาเรียกว่าน้ำหนักขนาดของน้ำหนัก ซีซี นี่ก็คือถ้าเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซีซี เราก็จัดอยู่ใน หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ก็คือจะเป็นรถ อีโคคาร์ ค่ะ ก็คือรถถ้าน้ำหนักหรือ ซีซี ไม่เกินนะคะ หนึ่งพันสองร้อย ก็จะเป็นเก๋ง อีโคคาร์ นะคะ รถ อีโคคาร์ แต่ถ้าเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ขึ้นไป ก็จะเป็นเก๋งเล็ก นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เป็นเก๋งเล็ก หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ขึ้นไปก็จะเป็นเก๋งกลางค่ะ แต่ถ้า หนึ่งพันแปดร้อย ขึ้นไปเป็นเก๋งใหญ่นะคะ เมื่อกี้ถ้า หนึ่งพันแปดร้อย เป็นเก๋งกลาง แต่ถ้าเป็นแบบ หนึ่งพันแปดร้อย ขึ้นไปก็คืออาจจะเป็น สองพัน อันนี้ก็เป็นเก๋งใหญ่ เพราะฉะนั้นแต่ถ้าเป็นรถกระบะก็ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ถึง สามพัน ซีซี ขึ้นไป อันนี้ก็เป็นรถกระบะ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ รู้ว่า อ๋อ ถ้าเราเราสามารถอ่านอ่านรายการจดทะเบียนหน้าเล่ม ถ้าเราเห็นตรงนี้ว่าจำนวน สาม สูบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซีซี แสดงว่ารถรุ่นนี้เป็นเก๋งอีโคคาร์ ซึ่งเราจะไปกำหนดว่า ในเรื่องของทุนประกันในเรื่องของการเช็คเบี้ยได้ว่ารถของคุณอยู่ประเภทไหน อันนี้ก็คือสิ่งที่ตัวแทนทุกคนนะคะ จะต้องรู้รายละเอียดในการอ่านรายการจดทะเบียนหน้าเล่มนะคะ ในเรื่องของเลขตัวถังรถ ในเรื่องของจำนวน ซีซี ในวันของจดทะเบียนผู้ครอบครองนะคะ เราจะได้รู้กัน เพราะฉะนั้นก็วันนี้คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ฟังคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ